สวัสดีครับ นี่ก็คือชีวิตวันทำงานธรรมดาของผมในบ้านนอกของรัฐ Western Australia นะฮะ ซึ่งงานที่ผมทำก็คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบินเมือง KaSaRaTaP นะครับ อยู่ทางตอนเหนือของรัฐ Western Australia สิ่งแรกที่ผมจะทำหลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเลยนะครับ ก็คือมาเอาอาหารที่ทำทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมจะทำอาหารทีละเยอะๆไว้กินทั้งอาทิตย์เลย เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารเพราะผมทำงานยาวๆลากทั้งอาทิตย์เลยครับ เราจะซื้อกินข้างนอกก็ค่อนข้างแพงผมเลยเลือกที่จะทำเองดีกว่า และบ้านปัจจุบันที่ผมอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือแชร์บ้านกับคนอีก 5 คนรวมตัวผมเองด้วย แล้วก็หมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งก็มีผมที่เป็นคนไทย มีคนมาเลเซีย คนเวียดนาม คนฟิลิปปินส์ แล้วก็มีตัวเจ้าของบ้านนะฮะที่เป็นคนนิวซีแลนด์ ซึ่งตอนนี้เจ้าของบ้านไป holiday ที่ฟิลิปปินส์นะครับ ก็เลยมีลูกบ้านอยู่กันเอง 4 คน คนไทยส่วนใหญ่ที่จินตนาการถึงออสเตรเลียก็คงจะคิดถึงเมลเบิร์นหรือซิดนีย์กันใช่ไหมครับ แต่สาเหตุที่ผมย้ายมาที่KaSaRaTaP เพราะว่าเมืองมันค่อนข้างเล็กและอยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่มากๆครับ และสาเหตุหลักก็คือค่าแรงมันสูงมากเลยครับ ผมเลยย้ายมาที่นี่และมาลองหางาน เพราะงานมันหาง่ายมากๆ ต่อให้คุณไม่ค่อยได้ภาษายังไงคุณก็ได้งานแน่นอน ผมรับประกันเลย ถ้าคุณไม่ค่อยได้ภาษานะครับ งานส่วนใหญ่ที่คุณจะได้ทำเลยก็คือพวกงานทำความสะอาดหรือว่างานในครัว แต่ถ้าคุณได้ภาษาผมแนะนำให้คุณไปทำพวกงานบริการอย่างเช่น งาน customer service ในปั๊มน้ำมันอะไรประมาณนี้ เพราะว่าผมก็เคยทำมาแล้ว เงินมันจะดีกว่าพวกงานประเภทแรกที่ผมพูดมา ซึ่งงานเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบินที่ผมทำปัจจุบันนะครับ คือก็จะเป็นงานประเภทที่จะต้องสกรีนกระเป๋าคน สกรีนคน แล้วก็นั่งเครื่องเอ็กซเรย์ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างง่ายครับ แต่ว่าก็ปวดหัวเอาเรื่องอยู่ เพราะว่างานมันต้องเคร่งมากๆ แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะโดนผู้โดยสารบางคนด่าเป็นประจำทุกวันจนชินแล้วครับ เพราะว่าเราจะต้องขอค้นกระเป๋าเขา ขอค้นตัวเขาอะไรประมาณนี้ ถ้าถามว่าทำไมเมืองเล็กแบบนี้ถึงยังมีสนามบินนะครับ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีเหมือง แล้วก็จะมีคนจากทั่วประเทศบินเข้ามาทำงานบินเข้าบินออกอยู่เป็นประจำครับ ซึ่งเรียกว่า FIFO บินมาทำ2อาทิตย์แล้วกลับบ้านไปพักอีก1อาทิตย์ครับ อันนี้ก็คือผมเพิ่งเลิกงานนะครับ ผมเริ่มงาน6โมงเช้าแล้วก็เลิกบ่ายโมงครึ่งนะครับ วันนี้ผมทำแค่ครึ่งวัน ซึ่งก็จะมีบางวันที่ผมทำเต็มวันก็จะเริ่ม6โมงตรงเลิกงาน2ทุ่มนะครับ ถ้า flight บิน delay ก็อาจจะอยู่ยัน4ทุ่มเที่ยงคืนเลย ก็จะได้ OT ไป ก็จะมีล็อกเกอร์ให้กับพนักงานนะครับ ห้องนี้ก็จะมีตู้เย็นไมโครเวฟ มีโต๊ะกินข้าว มีซิงค์ล้างจานให้ ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะถ่ายพื้นที่ที่ผมทำงานอยู่เป็นประจำได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอใน screening point นะครับ ซึ่งมันก็เป็นกฎหมายที่เหมือนกันทั่วโลกอยู่แล้ว และตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังหมดหน้าหนาวพอดี มันค่อนข้างจะร้อนนะฮะ เอาจริงๆแล้วมันร้อนเลยอะ แต่ก็ยังพอจะมีลมเย็นๆอยู่นะครับ แต่แดดนี่ร้อนจริง แสบมาก
โคตรร้อน
จริงๆแล้วผมขอเมาท์มอยหน่อยนะครับ คือก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่เมืองนี้ ผมเคยอยู่เมืองที่ชื่อว่านิวแมน ซึ่งห่างจากเมืองนี้ไปประมาณ 600 กิโลครับ คือสาเหตุที่ผมย้ายมาอยู่เมืองนี้ตอนแรกเพราะว่ามีเพื่อนที่รู้จักเขาชวนมาที่เมืองนี้ด้วย แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเพราะว่าผมไปเห็นคลิปของพี่มินไอโลมาโลนเขาแวะมาเก็บหอยแครงที่เมืองนี้พอดี ผมเลยคิดแค่ว่าอยากมาเก็บหอยแครงที่นี่เพราะมันดูใหญ่ดีครับ อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นก็คือผมย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียกับพ่อแม่ครับ เพราะพ่อแม่ผมเป็น citizen ที่นี่ ก็คือวันแรกที่มาถึงออสเตรเลียก็เป็น permanent resident หรือ PR โดยอัตโนมัติเลยครับ อันนี้ผมก็มารับพัสดุหน้าบ้านเอาเข้าไปไว้ในบ้านให้เจ้าของบ้านครับ ถึงตัวเขาไม่อยู่แต่เขาก็สั่งของมาที่บ้านทุกอาทิตย์ ผมต้องเอาของเข้าบ้านให้ทุกวัน และนี่เปิดบ้านเข้ามาก็เจอหมาเขาชื่อแคชอายุ 11 ปีแล้ว หน้าตาน่ากลัวแต่เป็นมิตรมากครับ น่ารักมาก ซึ่งเวลานี้ก็จะไม่ค่อยมีคนอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะต่างคนก็ต่างออกไปทำงาน ซึ่งโดยปกติผมก็จะเลิกงานประมาณ 2 ทุ่ม ก็จะมีคนอยู่ที่บ้านแล้ว แต่วันนี้ผมทำครึ่งวันก็เลย ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านเลยดูเงียบๆแบบนี้ครับ นี่จะเป็นโซนห้องครัวห้องนั่งเล่น ส่วนห้องนอนผมก็จะเป็น Master Room ครับ ก็จะมีห้องอาบน้ำห้องเสื้อผ้าในตัว อาทิตย์ละ 450 ดอลครับ ค่อนข้างแพงแต่ก็คุ้มค่าอยู่ ชีวิตวันทำงานของผมก็จะประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ